คุณเปรมชัยเจ้าสัวแสนล้านไปกินเสือดำศาลจำคุกมาปีสองปีแกก็ออกจากคุกแล้ว ยอมติดคุก ทำตามกติกาทำตามมารยาททางสังคม ศาลตัดสินแกก็ไม่ได้ไปนอนโรงพยาบาล เงินแกก็มีเยอะกว่าคุณทักษิณอีก อันนี้ก็ถือว่าคุณเปรมชัยนั้นคือลูกผู้ชายตัวจริง นะครับ ถึงแม้แกจะไม่ได้ดื่มกระทิงแดงก็จริงนะครับ ส่วนคุณทักษิณนะครับ เป็นถึงอดีตนายกเป็นเจ้าสัวแสนล้าน ทำผิดคดีทุจริตคอร์รัปชันสามสี่คดีศาลจำคุกแปดปี นะหนีคดีไปสิบกว่าปีกลับมาเมืองไทย ไม่รู้ทำอีท่าไหนลดโทษเหลือปีเดียวจากแปดปี แล้วไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว มันแสดงให้เห็นว่าคุณทักษิณนั้น นะความเป็นลูกผู้ชายเนี่ยสู้คุณเปรมชัยเจ้าสัว กินเสือดำไม่ได้เลย คนเราเนี่ยมันต้องมีสปิริตนะครับ ยิ่งเราเราเป็นถึงอดีต